เปิดด้วยภาพคู่ก่อนนะครับ
อ๋อค่ะ
ส
สวัสดีค่ะค่ะวันนี้ก็อยู่กับอาคิคลินิกนะคะหมอจ๋าคนเดิมค่ะแล้วก็วันนี้หมออยู่กับคนไข้นะคะประจำของเราเนาะก็คือคุณแอนค่ะค่ะสวัสดีค่ะก็วันนี้ค่ะเราจะมาคุยกันเรื่องที่จริงแล้วเนี่ยเป็นสิ่งที่คลินิกเราอะทำเยอะมากเยอะมากเลยค่ะแต่ไม่เคยเอามาโชว์มาเล่าให้ฟังเท่าไหร่นะคะจนอยู่ก็ก็พนักงานมาเล่าให้หมอว่าคุณหมอเราควรพูดเรื่องนี้บ้างเราจะมารักษาทุกวันทุกวันทุกวันเคสเยอะขนาดเนี้ยโดยที่ไม่พูดเรื่องอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะเรื่องนั้นคือเรื่องการรักษาสิวค่ะสิวเนี่ยที่เราขอบอกว่าเยอะมากโดยเฉพาะสาขา เอ แบค บางนาค่ะ สาขาใกล้กับมหาลัยอะค่ะซึ่งสิวอะก็เป็นปัญหาผิวของของวัยนี้อยู่แล้วแต่ก็ไม่ใช่ว่าวัยมหาลัยอย่างเดียวที่เป็นสิวนะคะคุณแอนก็ไม่ใช่วัยมหาลัยแล้วถูกไหมคะอืมค่ะก็เป็นสิวได้เหมือนกันนะคะก็เดี๋ยวเรามาคุยที่มาที่ไปกับคุณแอนหน่อยเนาะก็คุณแอนเนี่ย ครั้งแรกที่มาเจอหมอค่ะคุณแอนก็เป็นสิวมาสักนานเท่าไหร่นะคะ
ระยะเวลาก่อนที่จะมาหาคุณหมอค่ะประมาณสองเดือน
ค่ะเป็นสิวมาสองเดือนนะคะแต่ว่าคุณแอนเนี่ยเป็นสิวในระยะเวลาสองเดือนเนี่ยน่าจะเป็นเป็นหนักหนักแบบรวดเร็วมากเลยนะ
คือเป็นหนักมากค่ะก่อนหน้านี้คือ เราใช้ครีมด้วยแล้วก็บวกกับที่ต้องใส่แมสทำงานทุกวันค่ะแล้วมันก็คือช่วงนั้นคือสิวเริ่มขึ้นมาแล้วมันก็เห่อะมันจะเป็นสิวอักเสบ
ค่ะ
ตอนแรกก็คือเรา เน้นหาวิธีรักษาเองก่อนก็คือใช้ยาด้วยหาครีมมาทานนะคะแต่ก็คือมันมันไม่หายสักที ก็เลยแบบไม่ไหวแล้วแล้วก็คือมีเพื่อนทักมีที่ทำงานเขาทักว่าทำไมเป็นสิวเยอะจังอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยตัดสินใจว่าลองมาเอ่อมารักษาจริงจัง
ค่ะ อืม ค่ะอืม
ค่ะแล้วก็ลอง ไม่ไม่รู้จักคลินิกมาก่อนแต่ว่าคือเอ่อเราไปค้นหาในอินเทอร์เน็ตนะคะว่าแถวแถวที่เราอยู่อ่ะมันมีคลินิกใกล้ๆแถวนี้ไหมที่เกี่ยวกับรักษาสิวก็คือไปเปิดเจอเป็นหน้าเพจของอาคิคลินิกใช่ค่ะแล้วเราก็เลยเอ่อมามาดูพวกเอ่อโปรไฟล์ของคลินิกแล้ว
ค่ะ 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 อืม ค่ะ
มาดูคุณหมอแล้วอ่าโอเคหน้าเอ่อเราเหมือนกับเอ่อหน้า
อืม
ประทับใจอะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยตัดสินใจเข้ามารักษา
ค่ะ อืมอันนี้หมอเพิ่งรู้เลยนะเนี่ย <laughs> ว่าแบบว่าเออไปไปตอนแรกหมอก็เอ๊ะมีใครบอกต่อหรือเปล่าเพราะว่าเคสสิวที่นี่ส่วนใหญ่อะบอกต่อจะเยอะอืม
อันเนี้ยคือตัดสินใจมาเลย
ค่ะ
ใช่
อืมค่ะคุณจะบอกว่าคุณแอนน่ะคิดถูกหลายประเด็นนะประเด็นแรกเนี่ยก็คือที่ที่ประโยคที่คุณแอนพูดว่าดูใกล้ๆบ้านอันเนี้ยเป็นไอเดียที่ดีมากเลยในการรักษาสิวเพราะว่าการรักษาสิวอะค่ะมันไม่ใช่ว่าทำครั้งเดียวแล้วแบบเวอร์วังอลังการหายเกลี้ยงคือมันไม่ใช่เนาะมันต้องใช้ความต่อเนื่องนะคะค่อยๆแบบคือมาทำในแต่ละครั้งก็จะดีขึ้นในแต่ละครั้งแต่ละครั้งแต่ถ้าเกิดหลายๆเคสนะคะคือไกลมากเรื่องสถานที่รักษาสิวไกลมาก มันก็จะลำบากในการมาให้ต่อเนื่องอย่างเงี้ยค่ะการรักษาก็จะขาดขาด
อืม
อ่าก็จะผลลัพธ์ไม่ได้ประสิทธิภาพเท่าที่ควร นะคะอันนี้คือดีเนาะส่วนที่คุณแอนพูดอีกประเด็นหนึ่งอันนี้หมอก็เจอคนไข้สิวเยอะเหมือนกันที่ชอบพูดประเด็นเรื่องที่ว่าก็พยายามลองรักษาเองก่อน ทั้งนั้นเลยค่ะแทบร้อยเปอร์เซ็นต์ของคนไข้หมอจะพยายามลองรักษาเองก่อนนะคะโดยการซื้อครีมอะไรที่เขาว่าดีก็ซื้อมาลองทา
ใช่
ค่ะหมดไปเยอะไหม
ก็เยอะเหมือนกันค่ะแต่ว่าผลก็คือเป็นเหมือนเดิมไม่หาย
<laughs> อืม อืมไม่หายเนาะแล้วก็เป็นหนักด้วยนะครั้งแรกที่คุณแอนมาเนี่ยเป็นเป็นเคสแบบเอ่อเคสแบบเป็นค่อนข้างหนักสำหรับเคสส่วนใหญ่ในคลินิกเราแต่เคสแบบคุณแอนเนี่ยเยอะนะที่ที่คลินิกหมอเจออะค่ะเดี๋ยวเอ่อหมอขึ้นรูปให้ทางบ้านดูนะคะว่าภาพวันแรกสุดเนี่ยที่คุณแอนมาที่หมอเป็นเยอะขนาดไหนก็คือตอนที่เห็นคุณแอนนะคะแล้วประเมินผิวครั้งแรกตอนนั้นเนี่ยหนึ่งก็คือเป็นสิวอักเสบเยอะมากนะคะสีแดงเนี่ยคือสีของการแบบมีภาวะการอักเสบอยู่เป็นเต็มไปหมดเลยแล้วก็มีทั้งหนองมีทั้งเลือดเก่าๆเหมือนเกิดการแบบพยายามบีบเองแล้วไม่ออก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะอืม
เพราะว่าบีบด้วย
อืมพยายามแบบงัดเองแล้วไม่ออกก็เลยแบบมีแบบช้ำเลือดช้ำหนองเป็นสิวอักเสบแล้วก็น่าจะต้องแบบปวดผิวด้วยอะค่ะคือตอนเห็นเนี่ยคือรู้เลยว่าปวดผิวแน่นอนปวดผิวไหมคะตอนนั้นอืม
คือปวดมากค่ะจนแบบต้องตัดสินใจมารักษาจริงจัง
ปวดมาก อืมค่ะ
ใช่
ใช่ค่ะเพราะว่าแบบผิวเนี่ยดูแบบไม่เสถียรเลยแล้วก็ระคายเคืองสูงแล้วก็เป็นสิวเยอะเป็นสิวอักเสบแล้วก็เป็นหนองนอกจากเป็นสิวอย่างเดียวเนี่ยน่าจะแบบปวดผิวด้วยอะค่ะอืมก็ตอนนั้นเห็นเนี่ยก็เลยโอเคหมอก็ซักประวัติเนาะหมอคิดว่าคุณแอนเนี่ยน่าจะแพ้ครีม เออใช่ค่ะครีมสักอย่างหนึ่งที่แบบเราลองลองลองครีมใครว่าครีมอะไรดีก็เปลี่ยนไปแจ็คพอตเจอครีมที่ที่ไม่โอเคกับผิวเรานะคะก็เลยแบบปะทุเห่อออกมาหนักเลยนะคะทีนี้เนี่ยการรักษาเนาะที่เราทำไปเนี่ยอ่าเป็นยังไงบ้างคะประทับใจไหม
อ่าการรักษาครั้งแรกที่คุณหมอที่มาหาคุณหมอเลยอะค่ะก็คุณหมอเอ่อจะแนะนำให้มีกดสิวด้วยแล้วก็มาร์กหน้า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะมีเหมือนฉีดมาเบ้เพื่อให้ผิวข้างในมันแข็งแรง
ค่ะ ค่ะ
ใช่ค่ะหลังจากครั้งแรกที่ที่บีบสิวไปอะค่ะกดสิวไปก็เอาอ่าก็ใช้ครีมคุณหมอด้วยแล้วก็ทานยาด้วยประมาณสองอาทิตย์มั้งคะที่เห็นชัดเลยที่สิวมันเริ่มหายแล้วก็ไม่ขึ้นมาอีกเลย
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะอืมใช่ค่ะเคสคุณแอนก็เป็นเคสที่สิวก็ยุบแบบสักตอนนั้นหมอก็จำได้ประมาณสองสัปดาห์
ประมาณสองอาทิตย์ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะสิวหายไปแบบเยอะมากนะคะแล้วก็เอ่อจะเหลือแค่แบบเหมือนสิวที่เป็นใหม่ก็ยังมีบ้างแต่คือค่อนข้างน้อยมากๆแล้ว
แทบไม่มีเลยค่ะคุณหมอใช่
น้อย แทบไม่ <laughs> แทบไม่มีเลยคือสองสัปดาห์เองจากเป็นหนักมากค่ะสิวแบบแทบจะไม่ขึ้นแล้วนะคะที่เหลือเราแค่ต้องมารักษารอยก็คือพวกรอยดำรอยแดงเท่านั้นเองเออแต่สิวคือน้อยอ่ะขึ้นน้อยมากก็ประทับใจในฝีมือตัวเองเหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะ อันนี้ก็ประทับใจเหมือนกันเพราะว่าที่เคยรักษาที่อื่นนะคะก็คือเหมือนระยะเวลานานมากแต่ว่าสิวมันก็คือเหมือนเหมือนมันก็ไม่ได้แตกต่างจากที่เป็นอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่ามันก็คือเคยเป็นสิวก่อนหน้านี้แล้วล่ะค่ะแต่ว่ามันก็
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม
หายไปแล้วแล้วก็มันเพิ่งกลับมาเป็นใหม่ช่วงช่วงสองเดือนก่อนที่จะมาหาคุณหมอ
ค่ะ ค่ะอ๋อใช่หมอจำได้คือคุณแอนเนี่ยเคยเป็นสิวมาก่อนแต่ครั้งนั้นเนี่ยไม่ได้หนักเท่าครั้งนี้เนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วตอนนั้นใช้เวลารักษาที่คลินิกอื่นเนี่ยอยู่ประมาณสามสี่เดือนประมาณนี้ไหมคะ
อ่า ประมาณนั้นค่ะ
ค่ะสามสี่เดือนกว่าจะเริ่มหาอ่ากว่าจะหายเออแต่ที่เราเนี่ยหมอใช้ระยะเวลาสองสัปดาห์เนี่ยสิวก็แทบไม่ขึ้นแล้วนะคะส่วนพวกรอยแดงก็คือการอักเสบของผิวหนังที่ยังหลงเหลืออยู่เนี่ยก็ใช้ระยะเวลาทั้งหมดจนถึงปัจจุบันที่ที่เกลี้ยงที่เห็นเนี่ยคือเหลือแต่รอยดำนะคะปัจจุบันเนี่ยก็คือผ่านมาประมาณสองเดือน
ใช่ สองเดือนใช่ค่ะ
เออแต่ดีมากสิวเนี่ยดีมากๆก็สองสัปดาห์เองนะคะอืมที่เราอะค่ะจะจะรักษาสิวแบบคอนเซปต์เราอะก็คือหนึ่งหมอจะซักประวัติละเอียดเพราะว่าแต่ละเคสเนี่ยไม่เหมือนกันนะคะไม่เหมือนกันตั้งแต่สาเหตุไม่เหมือนกันตั้งแต่ช่วงของวัยของอายุไม่เหมือนกันตั้งแต่ความความแข็งแรงของผิวอืมนะคะก็การออกแบบการรักษาแต่ละเคสก็เลยไม่เหมือนกันอย่างที่สองคือหมอเป็นสไตล์แบบเราใช้ยาน้อยมากนะคะถ้าเกิดใครเคยเห็นเพื่อนหรือว่าเคยไปบางที่จะเห็นว่าครีมที่ได้มาทาเนี่ยเรียงเป็นแบบคือคือต้องติดหมายเลขไม่งั้นจะลืมว่าต้องใช้อะไรก่อนหลังเรียงกันห้าตัวเจ็ดตัวเงี้ยค่ะคือเยอะมากที่หมอคือจะใช้ครีมเนี่ยไม่เกินสักสามตัวเท่านั้นแหละค่ะแค่นั้นเองนะคะแล้วก็ยากินเนี่ยแล้วแต่เคสจริงๆถ้าเกิดเคสที่เป็นหนักอะค่ะอาจจะค่อยมียากินถ้าเกิดเคสที่เป็นไม่หนักเนี่ยเราก็ไม่ต้องกินยาก็ได้นะคะคือมีแค่นั้นเลยอืมนะคะก็ คุณแอนเนี่ยตอนนี้ตอนนี้ผ่านมาสองเดือนคือดีแล้วนะคะ เดี๋ยวหมอให้ดูผิวปัจจุบันของคุณแอนหน่อยนะคะ เดี๋ยวให้กล้องอะค่ะ
ก็
ซูมเข้ามาใกล้ๆหน่อยนะคะ โชว์ผิวปัจจุบันว่าตอนนี้เหลือแต่รอยดำจริงๆ เดี๋ยวคุณแอนหันมาทางหมอก็ได้นะคะ ก็คือที่เห็นเนี่ยค่ะ เป็นรอยดำอย่างเดียวเท่านั้นเลย ไม่มีสิวหลงเหลืออยู่เลยนะคะ อ่า เห็นไหมคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวลองหันอีกข้างนึงก็ได้ค่ะ ก็จะเหลือแต่รอยดำอย่างเดียวนะคะ ไม่เหลือสิวอักเสบแล้วนะคะ โอเคค่ะ ก็เริ่มต้นนะคะ คือสิวอักเสบหมดนะคะ ก็ใช้ระยะเวลาอันสั้น ในการรักษานะคะ หายแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นสิวกี่รูปแบบนะคะ เพราะว่าอย่างของคุณแอนเนี่ยคือเป็นเคสแบบหนัก ใครที่เบากว่าคุณแอนก็ต้องหายแน่นอน ใครที่หนักเท่าคุณแอนก็หายแน่นอนค่ะ คุณแอนสองสัปดาห์เองนะคะ ทีนี้แผนการรักษาของเราต่อจากนี้ค่ะ ด้วยความที่คุณแอนเนี่ยเหลือแต่รอยนะคะ วันนี้เนี่ยเราก็จะมีการยิง ไอ พี แอล Laser เป็นเลเซอร์ที่ใช้ในการลดรอยดำ ไม่ว่าจะเป็นรอยดำจากสิวหรือว่ารอยดำจากแผลเป็น อืมนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เรายิง ไอ พี แอล Laser กันเนาะ ค่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่เตรียมคุณแอนให้นะคะ โอเคค่ะ ค่ะ ระหว่างที่ที่เรารอนะคะ หมอก็จะ คุยคร่าวๆนะคะ เรื่องเรื่องสิวให้ฟังนะคะ ที่เราอะค่ะ เคสสิวเนี่ยจะเยอะมากนะคะ ทั้งสองสาขาเลย เรามีสาขาเหม่งจ๋ายนะคะ กับสาขา เอแบค บางนาเนาะ เคสสิวทั้งสองสาขาเนี่ยจะคนละสไตล์กัน เพราะว่าสาขา เอแบค บางนาเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นนักศึกษานะคะ ส่วนสาขาเหม่งจ๋ายเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นมีอายุขึ้นมาหน่อยก็คือวัยทำงาน หรือวัยสูงอายุก็มีหลายคนอาจจะงงว่าแบบทำไมสูงอายุแล้วแล้วต้องมาเป็นสิว มีจริงๆนะคะ ส่วนใหญ่จะจะอยู่ฝั่งที่สาขาเหม่งจ๋ายเนาะ ทีนี้เนี่ยการรักษาสิวอะค่ะ ความสำคัญเลยนะคะ คือหนึ่งเนี่ยต้องเข้าใจ เข้าใจความเป็นผิวของตัวเองอะค่ะ ว่า สิวเนี่ยจะมาใจร้อน สัปดาห์เดียวหายเนี่ยเป็นไปไม่ได้นะคะ อย่างของคุณแอนเนี่ยใช้เวลาสองสัปดาห์เนาะ สิวก็หายไปค่อนข้างแบบมากนะคะ แทบจะไม่ขึ้นอีกเลย แต่มันก็จะเหลือพวกปัญหาผิวอื่นๆที่หลงเหลือจากสิวอะค่ะ ก็คือผิวที่อักเสบที่เป็นรอยแดง หลุมสิว รอยดำ พวกนี้เรามักจะจัดการหลังจากจัดการสิวก่อนนะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยบางคนจะไปโฟกัสกับเรื่องของรอยแดง รอยดำ มันก็จะทำให้ สิวว่ายังไม่หาย แล้วก็ไปรักษารอยแดง รอยดำ หลุมสิวและ สิวก็ยังขึ้นอีก พอรอยแดง รอยดำ หลุมสิวดีขึ้น ก็มาเป็นสิวใหม่ มาเป็นสิวใหม่อะค่ะ ก็ ก็เป็นรอยดำรอยแดงใหม่ มันก็วนเป็นวัฏจักรไม่จบไม่สิ้นสักทีนะคะ ก็หมออยากจะให้เข้าใจความสำคัญของการเน้นรักษาสิวก่อนเนาะ ของคุณแอนนะคะ เดี๋ยวหมอโชว์รูป before after แบบเทียบกันจ๋าๆให้เห็นนะคะ ว่ารูป before เนี่ยก็คือก่อนการรักษาวันแรกที่มาพบหมอนะคะ แล้วก็เก็บภาพเอาไว้ ส่วนรูป after ที่เห็นที่เทียบกันอยู่เนี่ยค่ะ เป็นรูปหลังการรักษา ไปสามครั้งนะคะ ก็จะเห็นว่าความอักเสบของผิวอะค่ะ มันแทบจะหายไปหมดเลยนะคะ ความแดงๆอะค่ะ แล้วก็จะเหลือแต่รอยดำ นะคะ รอยดำเนี่ยจะไม่ให้เป็นเนี่ยถามว่าได้ไหม คือ คือยิ่งสิวที่อักเสบอะค่ะ จะยิ่งเป็นรอยดำได้ง่ายมาก นึกภาพว่าความอักเสบอะมันก็เหมือนเวลาที่เรารถมอเตอร์ไซค์ล้มหรือว่าแบบล้มกับพื้นแล้วผิวครูดกับถนนนะคะ ผิวเราก็เป็นแผล พอแผลหายก็กลายเป็นแผลเป็นเป็นรอยดำเอ่อตอนเป็นแผลค่ะก็คือการอักเสบ เหมือนกันเลยกับสิวอักเสบอะค่ะ พอหายมันมีการบาดเจ็บของผิวอะค่ะ พอหายมันก็เลยต้องกลายเป็นรอยดำนะคะ ดังนั้นใครก็ตามที่เป็นสิวอักเสบ สิวสีแดง ยิ่งมีหนองเม็ดใหญ่ๆอย่างเงี้ยค่ะ อย่าเก็บไว้กับผิวตัวเองนาน ถ้าเก็บไว้กับผิวตัวเองยิ่งนานเท่าไหร่อะค่ะ มันเหมือนมันกัดกินผิวเรา พอกัดกินผิวเราเนี่ย โอกาสที่พอมารักษาให้หายอักเสบแล้วอะค่ะ เราก็จะเป็นรอยดำ แล้วก็จะเป็นหลุมสิวอะได้ง่ายนะคะ สิวประเภทนี้ค่ะทำให้เกิดภาวะเหล่านี้ได้เยอะกว่าสิวอุดตันอีกนะคะ ดังนั้นเนี่ยรีบเข้ามานะคะ รีบรักษาอย่าเก็บไว้กับผิวตัวเองนานเนาะ ส่วนการรักษาที่เราก็อย่างที่คุณแอนเล่าให้ฟังนะคะ เคสตัวอย่างของเราก็คือเราอ่ะหนึ่งใช้ยาไม่เยอะนะคะ ยาทาก็ไม่เยอะ ยากินก็ให้บ้างไม่ให้บ้างแล้วแต่คนจริงๆเนาะ สองก็คือเรามีคนไข้หลายคนจะชอบพูดให้ให้หมอฟังหรือให้พนักงานเราฟังว่าที่นี่เนี่ยนัดไม่บ่อยนะคะ คือเรานัดไม่ถี่เหมือนเหมือน concept ที่หลายๆคนอาจจะฝังฝังความคิดอยู่ว่าไปรักษาไปรักษาสิวเนี่ยเขาชอบนัดประมาณสัปดาห์ละครั้ง ที่เราเนี่ยจะนัดประมาณ สิบถึงสอง สัปดาห์ค่ะครั้ง ก็เหมือนเดือนหนึ่งมาแค่สองครั้งเองนะคะ แถมพอเริ่มดีขึ้นนะคะ ซึ่งหนึ่งเดือนเนี่ยมันดีขึ้นแหละนะคะ เราก็จะนัดแบบสามสัปดาห์ครั้ง เดือนละครั้งอะไรเงี้ยแล้วอะค่ะ คือ คือห่างๆมากๆ ค่อยมาเจอกันครั้งหนึ่งนะคะ แต่ระหว่างนั้นถ้าเกิดแบบเกิดปัญหาหรือสงสัยเรื่องการทายาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามเจ้าหน้าที่หรือสอบถามหมอเนี่ยได้ตลอดนะคะ เราก็จะพูดคุยติดตามเคสนะคะตลอดเวลา เพราะว่าเรานัดมาไม่บ่อยเนาะ ไม่จำเป็นที่ต้องแบบมาเสียเงินเยอะๆ เงินก้อนนะคะ ทุกสัปดาห์นะคะ โอเคค่ะ อันนี้คือสไตล์การรักษาสิวที่รักษาสิวที่เรา option การรักษาสิวที่เราค่ะ นอกจากทายา ก็จะมีการกินยาทายากินยาค่ะ ก็จะมีพวกการทำหัตถการทางการแพทย์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเลเซอร์ มาร์กสิว ฉายแสงฆ่าเชื้อสิว acne peel ผลัดเซลล์ผิว รักษาสิว คือมันมีหลายอย่างนะคะ แต่ละอย่างก็จะเลือกใช้แตกต่างกันในแต่ละคนนะคะ หมอก็จะแนะนำเนาะ ซึ่งหมอจะแนะนำสิ่งที่สำคัญที่สุดให้ก่อน ไม่ใช่ว่าตุ้มเดียวแบบหลายอย่างนะคะ เราจัดลำดับความสำคัญว่าอะไรควรก่อนอะไรควรหลังอะไรควรจะไปดูแลตัวเองที่บ้านเนาะ อย่างเคสของคุณแอนจะมีอีกประเด็นหนึ่งที่น่าประทับใจมากๆ คือหมอเห็นผิวอักเสบเยอะอะค่ะ หมอก็จะแนะนำให้ไปซื้อซิลิโคนเจลลบรอยแผลเป็นน่ะทาตั้งแต่แรกเลย เพื่อให้เป็นรอยดำและหลุมสิวน้อยที่สุด ไม่ต้องมาเสียตังค์แบบว่ารักษาสิวให้หายก่อนแล้วค่อยมาเสียตังค์รักษาหลุมสิวรักษารอยดำคือไปซื้อซิลิโคนเจลอะมาทาไว้ก่อน เพื่อที่จะได้เป็นรอยเอ่อเป็นรอยดำเป็นหลุมสิวน้อย เพื่อที่จะได้มาทำเลเซอร์ลดรอยดำเนี่ยจำนวนครั้งน้อยลงประหยัดเงินไปอีกอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือเราก็จะแนะนำแบบ เอาใจเขามาใส่ใจเราอะอืมเพื่อที่จะวางแผนการรักษาให้ดีที่สุดนะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราไปยิงเลเซอร์กันต่อนะคะ ก็เตรียมเคสเลเซอร์เนี่ยใกล้เสร็จแล้ว ขออธิบายเรื่อง ไอ พี แอล เลเซอร์วันนี้หน่อยไหนๆหมอก็จะทำให้ดูแล้วนะคะ ไอ พี แอล Laser เนี่ยย่อมาจาก Intense Pulse Light นะคะ Intense ที่แปลว่าเข้มข้น Pulse ที่แปลว่าเหมือนช่วงคลื่นนะคะ Light ที่แปลว่าแสง ดังนั้นเนี่ย ไอ พี แอล เนี่ยเป็นความยาวช่วงคลื่นหลายๆช่วงคลื่น ซึ่งแต่ละช่วงคลื่นเนี่ยจะรักษาปัญหาได้แตกต่างกันนะคะ ดังนั้นเนี่ยตอนยิงเลเซอร์เราก็ต้องดูว่าปัญหานี้ต้องใช้ความยาวคลื่นช่วงคลื่นเท่าไหร่ในการแก้ปัญหา ไอ พี แอล สามารถ setting ได้ ซึ่ง ไอ พี แอล เนี่ยเป็นเลเซอร์ที่ถ้าเกิดไปเทียบกับเลเซอร์ รักษารอยดำรักษารอยแดงแบบจริงจังที่ต้องหลบแดด แล้วก็นานๆทำครั้งหนึ่งอะค่ะ ไอ พี แอล เนี่ยจะเบากว่าเลเซอร์กลุ่มนั้นนะคะ ไอ พี แอล เนี่ย ผลดี แต่อาจจะต้องใช้จำนวนครั้งมากกว่าเลเซอร์แบบแรงๆแบบนั้น แต่ข้อดีก็คือ หนึ่ง ไม่ต้องหลบแดด นะคะ เพราะว่าพลังงานมันไม่ได้รุนแรงขนาดนั้น สอง ราคาถูกกว่าเยอะมากนะคะ เยอะมากๆ ที่เราเวลาจัดโปรโมชั่นก็ตกครั้งละประมาณ เก้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาทเอง ประมาณนี้เองเวลาแบบมีโปรออกมานะคะ ต่อไปก็คือ ไอ พี แอล เนี่ยของเราของ อาคิ คลินิก เท่านั้นนะคะ ที่ เป็นเครื่อง ไอ พี แอล ที่แบบดีมากอะค่ะ เป็นแรมของเยอรมันนะคะ ค่าความยาวคลื่นของแสงที่ปล่อยออกมาเนี่ย มีความเข้มข้นแล้วก็มีความเสถียร ทำให้ผลลัพธ์ต่อการรักษาครั้งหนึ่งเนี่ย ก็สามารถสัมผัสได้ชัดมากๆ เพราะหลายคนเนี่ยอาจจะเหมือนกับว่าติดไอเดียค่ะว่า ไอ พี แอล ก็เคยได้ยินมานานแล้วนะ ราคาก็ราคาแบบถูกๆกว่าเลเซอร์ทั่วๆไป แต่ว่าไม่เห็นจะได้ผลเลย ไม่ใช่แบบนั้นแน่นอนนะคะ ที่นี่เนี่ยเราใช้เครื่อง ไอ พี แอล เกรดอย่างดีมากๆ เนาะ อย่างที่บอก ไอ พี แอล เป็นเพียงชื่อพลังงาน มันมีเครื่องหลายยี่ห้อหลายบริษัทนะคะ ของเราเป็น Vascular ไอ พี แอล คือเป็น ไอ พี แอล ที่สามารถยิงเส้นเลือดฝอยเล็กๆอะค่ะ ที่ใบหน้ายิงพวกนั้นได้เลยนะคะ รักษาสิวได้ รักษารอยดำได้ รักษาเส้นเลือดฝอยเล็กๆได้นะคะ อันนี้คือ ไอ พี แอล ของเราเนาะ เสียงจะดังนิดนึงนะคะ เพราะเป็นเสียงของคลื่น เอาเสียงของเครื่องนะคะ ค่ะ ทาเจลหมดแล้วใช่ไหมคะ โอเคค่ะ โอเค เดี๋ยวตั้งค่าเครื่องสักครู่นะคะ ใครมีคำถามตรงไหน พิมพ์ทักมาถามได้เลยนะคะ ช่วงนี้ระหว่างที่รอ เดี๋ยวหมอตอบให้นะคะ สิวอะค่ะ อ่าที่เราเนี่ยสิวมีตั้งแต่สิวแบบสิวเรื้อรังเป็นมาสองปีไม่หายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีนะคะ หรือสิวที่ยากที่สุดสำหรับหมอหมอว่าเป็นสิวของเจ้าหน้าที่พยาบาลคลินิกหมอเองนะคะ อันนั้นนี่คือแบบเป็นมาสองปีอ่ะแล้วก็ก่อนมาทำงานกับหมอก็ผ่านคลินิกมาเยอะ ก็ไม่หายสักที มาหายที่หมอเนี่ยแหละค่ะ ชื่อพี่ตั๊ก ดังนั้นเนี่ยใครอยากปรึกษาเรื่องสิว คุยกับพี่ตั๊กได้เลย พี่ตั๊กเจ้าหน้าที่คลินิกเราจะอินมาก เพราะรายนั้นรักษาสิวมาหลายที่มาก สองปีนะคะ ไม่หายสักทีค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มยิงนะคะ แสงจะวาบๆนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเอียงซ้ายนิดนึงนะคะ โอเคค่ะ เริ่มนะคะ ร้อนไปไหมคะ ไม่นะคะ ต่อนะคะ ไอ พี แอล ก็จะเป็นแสงวาบออกมาอย่างเงี้ยค่ะ อย่างที่บอกว่า L ในตัวย่อของ ไอ พี แอล ก็คือย่อมาจาก Light นะคะ ที่แปลว่าแสง นอกจากรักษารอยดำ มันทำให้หน้าใสด้วยนะคะ ไอ พี แอล
เวลายิงคนไข้จะรู้สึกยังไงบ้างคะคุณหมอ
คุณแอนรู้สึกยังไงบ้างคะ
เออจะร้อนๆนิดนึงค่ะแต่ว่าไม่เจ็บมาก
ค่ะร้อนๆอุ่นๆ เอ่อ ไม่เจ็บนะคะ เอียงขวานิดนึงนะคะ เวลายิง ไอ พี แอล อะค่ะ ความรู้สึกก็จะเหมือนอุ่นๆ เบาๆ แต่ว่าไม่ ไม่ได้เจ็บอะไรเลยนะคะ ไม่ต้องทายาชา แค่ทำความสะอาดใบหน้า แล้วก็ยิงได้เลย ไอ พี แอล ก็จะเก็บรายละเอียดได้หมดตั้งแต่ทำให้ผิวขาวใสขึ้น ลดรอยดำ ลดรอยแดง รักษาสิวได้หมดเลยค่ะ แค่ต้องปรับ ปรับพลังงานให้เป็นให้ถูกเท่านั้นเอง
ปกติแล้วถ้าเป็นรอยประมาณของคุณแอนเนี่ยค่ะต้องต้องใช้ ไอ พี แอล สักกี่ครั้งคะถึงจะ
โอ้ไอ พี แอล ต้องทำ ทำเยอะพอสมควรเลยค่ะ หมอว่าน่าจะสักเกือบเกือบสิบครั้งนะคะ ที่ไหนบอกว่ายิงสองสามครั้งแล้วแบบหายเนี่ย อย่าไปเชื่อนะคะ หน้าตรงนะคะ หน้าผากนะคะ หน้าผากไม่มีปัญหาอะไรเลย แต่ยิงเพื่อให้ใสขึ้นเฉยๆนะคะ ไอ พี แอล ที่เราก็ขายดีมาก นอกจากจะเอามารักษาสิวแล้ว ก็ใช้ในการรักษารอยแผลเป็นเยอะมากค่ะ รอยแผลเป็นดำๆ ไม่ว่าจะเป็นรอยแผลเป็นจากอุบัติเหตุต่างๆ รอยดำจากสิวนะคะ รักษาได้หมดเลย รอยแผลเป็นนะคะอืม
ใช่ค่ะ เป็นรอยจากการแกะสิวเนี่ยได้ไหมคะคุณหมอ
ได้ค่ะ ก็คือรอยสิวนั่นเอง รอยดำ ที่นี่ก็มีมีคนมารักษารอยแผลเป็นเยอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรอยแผลเป็นคีลอยด์ รอยดำจากรอยแผลเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือรอยแตกลาย เยอะเลยค่ะ เราก็จะมี option ในการรักษานะคะ ยิ่งคีลอยด์เนี่ยเยอะมากเลยนะคะ ที่เรา เรื่องหลุมสิว อ่า ก็คือพวกปัญหาผิวต่างๆอะค่ะ โรคทางผิวหนัง เสร็จแล้วนะคะ รวดเร็วมาก เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เช็ดเจลให้นะคะ โอเคค่ะ ก็ไม่ยากนะคะ ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเสร็จเลย ส่วนเรื่องของเรื่องของสิว เพราะวันนี้เราพูดถึงประเด็นสิวเนาะ เรื่องของสิวอะค่ะ ถ้าเกิดสงสัยว่าเอาแล้วที่คุณหมอราคาการรักษาสิวคอร์สต่างๆ เป็นยังไงบ้าง เหมือนที่แบบหมอได้ชี้แจงไปกับตอนคุยกับคุณแอนนะคะ ว่าเอ้ยเรารักษายังไงบ้างเงี้ยค่ะ ก็เรื่องของยาทายากินส่วนใหญ่คนไข้เราก็จะเอาที่เราอะค่ะ แต่หลายๆคนอาจจะเห็นเนาะว่าบางที่เนี่ยเขาผลิตยาเอง ผลิตครีมเอง แต่ที่หมอเนี่ยไม่มีผลิตยาเองผลิตครีมเองนะคะ ใช้พวกแบบแบรนด์ที่เป็นแบบ original brand นะคะ ก็คือ original brand ก็คือแบรนด์ที่เขาใช้กันทั่วโลก อย่างเช่น Benzac อย่างเงี้ยค่ะ เป็นบริษัท Galderma บริษัทของต่างประเทศนะคะ ใช้ Skinoren อย่างเงี้ยค่ะ ผลิตที่มิลานอิตาลีอย่างเงี้ยค่ะ เป็นแบรนด์แบรนด์แบบแบรนด์แบบ original brand แบรนด์ใหญ่โตทั้งนั้นนะคะ คุณสมบัติก็คือคือตามนั้นเลยอ่ะ ก็คือของนอกนะคะ ยานอกของนอก เราไม่มีผลิตครีมเองนะคะ อันนี้คือกรณีที่หนึ่ง ส่วนราคาราคาถูก เพราะว่าครอบครัวหมอเป็นครอบครัวตระกูลร้านขายยารายใหญ่นะคะ เราก็ไปจิกของที่บ้านมานะคะ แล้วก็เอามาขายให้กับคนไข้ในคลินิกเนาะ ราคาก็คือเหมือนราคาขายตามร้านขายยาที่บ้านหมอเลยอะค่ะนะคะ ทุกคนก็จะเนี่ยแหละก็จะเอาครีมที่เรา เพราะว่าบอกว่าไปซื้อข้างนอกแล้วมันแพงกว่านะคะ อันนี้ก็คือเรื่องของยาเนาะ ส่วนเรื่องของโปรแกรมต่างๆนะคะ เราเริ่มกดสิวอะค่ะ เริ่มต้นที่เม็ดละห้าสิบบาทนะคะ เหมาทั่วหน้าก็เริ่มต้นที่สองร้อยบาทเท่านั้นเองนะคะ กดสิวทั่วหน้า แล้วกดสิวที่เราอะค่ะ เราไม่ใช่กดสิวแบบจับเวลา หลายๆที่จะชอบจับเวลาเวลากดสิว ราคานี้เนี่ยคือกดสิวทั่วหน้า สามสิบ นาทีอย่างเงี้ยค่ะ ที่เราคือกดเต็มที่ มีเงื่อนไขอยู่แค่คนไข้ทนไหวไหมนะคะ เพราะบางคนที่เคสเราแบบสิวเยินๆยับเยินเยอะมากค่ะ เรานึกภาพว่าสิวทั้งหน้า พนักงานหมอเคยนั่งกดสิวอยู่ชั่วโมงครึ่งอะค่ะ นั่งก้มคอแบบเหมือนดูหนังเรื่องนึงจบอะชั่วโมงครึ่งนะคะ ก็คือเราก็กดให้ชั่วโมงครึ่งก็สองร้อยบาทนั่นแหละนะคะ ก็คือเราอะทำเต็มที่ ถ้าคนไข้ไม่ไหวเราก็โอเคอาจจะหยุด เอาเฉพาะแบบเม็ดที่ออกง่ายๆก่อน ไปทายาที่บ้านก่อนแล้วรอบหน้าก็ค่อยมากดกันใหม่ แต่ถ้าคนไข้ไหว พนักงานเราก็ไหวค่ะนะคะ ก็เต็มที่เลย อันนี้ก็คือลักษณะการกดสิว ส่วนโปรแกรมอื่นๆก็ไม่แพงค่ะ พวกมาร์กหน้า ฉายแสงฆ่าเชื้อสิว option พวกนี้ค่ะ คือเป็นการมาเร่งปรับสมดุลผิว ให้สมดุลผิวเนี่ยมันเข้าที่เข้าทางเร็วขึ้น ให้รอยดำ ให้การอักเสบของผิวต่างๆ มันดีขึ้นเร็วกว่าการกว่าการแค่ใช้ยาอย่างเดียวนะคะ ก็พวกนี้ก็ไม่แพงค่ะ ที่เราก็เริ่มต้น แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ถูกมาก อืม แปดเก้าเก้า เนี่ยก็คือได้ทำทั้งทรีทเมนต์ ได้ทำทั้งกดสิวอะไรไปแล้วนะคะ โอเคค่ะ ส่วนอีกนิดนึงเรื่องมาเด้คอลลาเจนที่คุณแอนแบบอยากพูดมาว่าของคุณแอนเนี่ยก็ครั้งแรกก็มีได้ฉีดมาเด้คอลลาเจนไป อันนี้คือจะแล้วแต่เคสนะคะ ไม่ใช่ว่าทุกเคสจะต้องฉีด หมอจะแนะนำว่าเราเหมาะกับอะไรมากกว่า ก็จะมีบางเคสที่หมอก็จะแนะนำฉีดมาเด้คอลลาเจนไป ซึ่ง คือทำอะค่ะมันดี แต่ถ้าไม่ทำเราก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะ เราก็รักษาแบบดูแลแบบเต็มที่อะค่ะ แต่การที่แนะนำคุณแอนเรื่องมาเด้คอลลาเจนไปเนี่ย เพราะว่ามาเด้คอลลาเจนนะคะ มันเป็นการปรับสมดุลผิว ที่คุณแอนสองสัปดาห์หนักขนาดนั้นแล้วสองสัปดาห์หายอะค่ะ หมอว่าหนึ่งอย่างในนั้นเนี่ยก็คือได้มาเด้คอลลาเจนเพียงครั้งเดียวนะคะ ไม่ใช่ว่าต้องมาฉีดทุกครั้งนะคะ ขอครั้งเดียวครั้งแรก ปรับสมดุลผิวใหม่ที่มันแบบโอ๊ยแบบยุ่งเหยิง แบบพังไปหมดสมดุลพังไปหมดนะคะ จากการแพ้ครีมหรือผิวติดสเตียรอยด์ผิวแพ้ภูมิคุ้มกันผิวตกอะไรเงี้ยค่ะ พวกพวกอะไรที่มันแบบเละเทะต่างๆนานาค่ะ มาได้เนี่ยคือจะไปดึงทุกอย่างให้มันเข้าที่เข้าทางมากขึ้นครั้งแรก เพื่อปรับทั้งหมดใหม่ทำให้การรักษาต่อไปหลังจากนี้ผิวเราหรือการตอบสนองของเรามันรับเร็วขึ้นนะคะ ซึ่งแน่นอนมาเด้คอลลาเจนของเราเนี่ยเราก็จะมีการแนะนำยาก่อนฉีดทุกคน เนื่องเนื่องด้วยว่ามาเด้ของปลอมนี้คือขึ้นชื่อมากนะคะ ของเราเนี่ยจะมีชื่อคลินิกติดอยู่ที่กล่องเลย กล่องของมาเด้คอลลาเจนนะคะ อันนี้คือเป็นนโยบายของบริษัทที่เป็นตัวแทนจัดจำหน่ายมาเด้คอลลาเจนนะคะ เขาจะติดชื่อคลินิกที่เปิดบิลนะคะ มาที่กล่องเลย เราก็จะแนะนำตัวยาให้คนไข้ก่อนทุกครั้งนะคะ ก่อนที่จะทำหัตถการใดๆทั้งสิ้น อืมค่ะ ก็คร่าวๆประมาณนี้นะคะ ใครสนใจหรืออยากจะสอบถามเรื่องสิวนะคะ ก็ทัก ทางคลินิกเราได้ ลองคุยดูเราจะรู้ว่า พนักงานของหมอเนี่ยความรู้แน่นทุกคนนะคะ หมอ train ความรู้จริงจังมากให้กับพนักงานทุกคน พนักงานทุกคนประสบการณ์ แปด ปีขึ้นไปทั้งนั้นนะคะ แล้วก็ความรู้เยอะมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสิวเรื่องของการใช้ยาต่างๆนานา แต่ก็ไม่ใช่แค่ว่าพนักงานดูแลคนไข้อย่างเดียว คนไข้ทุกคนเนี่ยหมอดูแลต้องต้องต้องได้รับการผ่านหมอทุกคนเหมือนกันนะคะ ดังนั้นเนี่ยไว้ใจได้ว่าที่เราเนี่ยหมอพนักงานองค์ความรู้แน่นนะคะ แล้วก็เราไม่ไม่แบบ sales force นะคะ เราจะแนะนำสิ่งที่เหมาะจริงๆ เคสสิวที่เราแต่ละคนใช้ยาน้อยนะคะ นัดก็ไม่นัดบ่อย นัดห่างๆ สองสัปดาห์ สามสัปดาห์ครั้งอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ดูแลติดตามผลกันตลอด โอเคค่ะ ก็วันนี้นะคะ ถ้าเกิดใครไม่มีคำถามแล้ว เดี๋ยววันนี้หมอลาไปก่อนนะคะ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่รอบหน้านะคะ วันนี้ก็ไปแล้วค่ะนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ